เมื่อวันก่อนนะคะมีเสียงดังมากเลยมาจากอพาร์ตเมนต์ของคุณ คุณทราบหรือเปล่าคะ
ผมไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์ผมอยู่บ้าน
ดิฉันจะเปิดเพลงตอนกลางคืนแข่งกับคุณบ้างเนาะ
ลำโพงดีไหมอะ
คืนนี้ได้นอนหลับสบายแน่ๆ <laughs> บ๊ายบาย <laughs>
การที่เรารับสายและคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบของมิจฉาชีพรูปแบบนึงเลย
ซึ่งมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้นะครับทุกคนเขาเนี่ยมาในรูปแบบที่อยากจะเอาเสียงของเราเนี่ยไป train เอ ไอ นะครับหรือไปเรียนรู้วิธีการพูดของเราเพื่อที่จะเอาไปหลอกคนใกล้ตัวเราอีกทีหนึ่งและผมเนี่ยไปเจอข่าวข่าวหนึ่งมาครับทุกคน
ลูกของพ่อทำไมพ่อจะจำเสียงไม่ได้ คือเท่าไหร่ก็โอนอะไรเงี้ย คือเขาจะมาเอาแบบความเป็นพ่อลูกความเป็นแบบคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย รวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท
เฮ้ยทุกคนอันนี้คือพูดตรงๆเลยเนี่ยก็คือเขาโดนเอา เอ ไอ เนี่ยมา train เสียงให้ลอกเลียนเป็นเขาจริงๆแล้วก็ไปหลอกคุณพ่อของเขาการ train เอ ไอ เนี่ยมันสามารถปลอมเสียงได้เหมือนผมหรือเหมือนใครได้มากขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆต้องระวังนะเบอร์แปลกๆพวกเนี้ยมันเป็นเบอร์จากมิจฉาชีพที่แบบว่าโทรมาเพื่อหลอก
อืม อืม
ฟังเสียงเรา แล้วก็เอาเสียงเราเนี่ยไปหลอกคนอื่นต่อ
อืม เออซึ่งจริงๆนะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยมีข่าวนะผมจะขึ้นโพสต์ไว้ให้ดูเลยนะเป็นข่าวที่เขาบอกว่าเวลาที่คุยกับมิจฉาชีพหรือเวลาที่เรารู้แล้วแหละว่าแบบเฮ้ยมันโทรมาอย่างเงี้ยแปลกๆแล้วให้วางสายให้ไวอย่าไปคุยหยอกล้อกับมันมากเพราะว่ามันสามารถเอาเสียงเราไป
อืม
train เอ ไอ ได้
คือคลิปนี้ไม่ได้อะไรโกงไหมครับเราก็จะมาลองให้ดูครับว่าการที่เรารับสายและคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบของมิจฉาชีพรูปแบบนึงเลย อ่ะอันนี้อะไรเนี่ยข้างตั้งอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้คือกาแฟฟินาเล่ครับอาราบิก้าแท้ซึ่งไอกาแฟตัวนี้เนี่ยกินแล้วนอนหลับสบายใครอยากได้ก็ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันหรือช่องทางการติดต่อตรงนี้เลยเฮ้ยทุกคนมี
นี่เลย แคปหน้าจอเนี่ย
มีเบอร์โทรมาเว้ย เป็นเบอร์แบบยาวๆเลยอะ
ขึ้นมาจากลาวนะครับ
ดูดิ ขึ้นมาจากลาวเว้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณนะคะ แล้วก็เมื่อวันก่อนนะคะมีเสียงดังมากเลยมาจากอพาร์ตเมนต์ของคุณ คุณทราบหรือเปล่าคะ
ผมไม่รู้นะผมผมไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์ผมอยู่บ้าน
มีเสียงดนตรีดังมากเลย แล้วก็มันมันค่อนข้างรบกวนนะคะ เสียงดนตรีอาจจะมาจากบ้านอื่นได้หรือเปล่า อย่างนั้นเหรอคะ
เออใช่มาจากบ้านอื่นหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบหรอกค่ะ แต่ว่าขอโทษด้วยแล้วกัน คือดิฉันทำงานตอนกลางคืน แล้วก็พักผ่อนตอนกลางวันนะคะ ถ้าคุณจะช่วยเบาเสียงดนตรีลงนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ย้ายไปทำงานตอนกลางวันแล้วพักผ่อนตอนกลางคืนเนี่ยครับ
นี่คุณยังปฏิเสธอยู่อีกเหรอคะ ดิฉันจะเปิดเพลงตอนกลางคืนแข่งกับคุณบ้างเนาะ ตอนฉันไม่อยู่ จะเอาอย่างนี้ไหมคะ
ลำโพงดีไหมอ่ะถ้าลำโพงดังก็ก็ก็ได้ครับ
ดีเลยค่ะ คุณชอบดนตรีแบบไหนอะเพลงเพลงร็อกดีไหม
ผมชอบหมอลำครับแม่ห้างมหาเสน่ห์
ได้เลยค่ะ ฉันจะจัดไว้ให้คุณเลย คืนนี้ได้นอนหลับสบายแน่ๆ <laughs> โชคดีนะคะ บ๊ายบาย <laughs>
เอ้า <laughs> หลุดปะเนี่ย เองหลุดปะเนี่ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือมีเบอร์โทรมานะผมเป็นเบอร์จากลาวนะยาวๆเลย แล้วก็โทรมาหาผมหาว่าผมอยู่อพาร์ตเมนต์แต่ผมบอกผมอยู่บ้าน พอผมพูดว่าอยู่บ้านเขาก็บอกว่าไม่รู้บ้านอื่นหรือเปล่าแล้วเปิดเพลงแข่งกับผมอีก
เอาเป็นว่าเมื่อกี้นี้นะครับไม่ใช่เบอร์ใครที่ไหนเองแต่เป็นผมนี่แหละที่เอาแอปเนี่ยหลอกไปอัดเสียงคุณ
อืม เฮ้ย เป้าหมายของของคุณเนี่ยไม่ใช่เป็นการที่จะมาแกล้งผม แต่เป็นการเอาเสียงของผมไป train เอ ไอ ถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็เอาไปหลอก
เองก็ไปดูใน YouTube นี่มีเยอะแยะมา train เปลืองตังค์
อะไรเหรอ
เออ
ไปดู YouTube แล้วกัน
<laughs> หยอกหยอกหยอก
การที่เรารับสายและคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยเป็นอันตรายได้จริงๆนะเป็นหนึ่งในรูปแบบของมิจฉาชีพรูปแบบนึงเลย
อืม อืม
แล้วเขาทำยังไงเราก็จะมาทำให้ดูเลยครับเราจะไม่บอกขั้นตอนที่ละเอียดนะแต่ว่าคือจะทำให้ดูว่ามันสามารถ train ได้จริงๆ
อืม
เอ ไอ เดี๋ยวนี้ผมติดเงินพนันอยู่ ห้าหมื่น แม่ครับขอตังค์ใช้หนี้หน่อยครับอ่า แล้วก็ให้ เอ ไอ train เลยครับเสียงมันจะเหมือนกอล์ฟอายไหมครับ
แม่ครับก๊อฟเอง
อ่าฟังดู สวัสดีครับแม่ครับก๊อฟเองครับผมติดพนันอยู่ห้าหมื่นขอตังค์ใช้หนี้หน่อยโอนมาเลขบัญชีนี้หน่อย
สวัสดีครับ แม่ครับ ก๊อฟเองครับ ผมติดเงินพนันอยู่ห้าหมื่น ขอตังค์ใช้หนี้หน่อยครับ โอนมาบัญชีเลขนี้หน่อย
อืม เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนไหม
เสียงแบบก็ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่นะ
มันอาจมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ไฟล์เสียงที่ไป train มันน้อยเกินไป
อืม
ก็ถ้าฟังดูดีๆแล้วเสียงเนี่ยมีความทุ้ม ซึ่งก่อนที่ผมจะให้เอสโซไปหาข้อมูลในการ train เอ ไอ นะผมผมไปเจอคลิปหนึ่งมาของช่อง นายอาร์มนะผมที่เขาเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับการ train เสียง เอ ไอ นะ ขอเอาเครดิตขึ้นเลยนะครับเนี่ย
ลองเอาเสียง ห้า นาทีไป train ลองเอาเสียง สิบ นาทีไป train เสียง สิบห้า นาทีไป train แล้วก็เสียงเต็มเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยไป train ห้า นาที
That not more than one bottle of wine or one quart of beer could be issued at one time.
สิบ นาทีเป็นยังไง
That not more than one bottle of wine or one quart of beer could be issued at one time.
เวทมนต์มันเริ่มเกิดคุณลองฟังดู
That not more than one bottle of wine or one quart of beer could be issued at one time.
ตัวเต็มเลย ก็ประมาณนี้
That not more than one bottle of wine or one quart of beer could be issued at one time.
ดังนั้นถ้าเราจะสรุปจาก example นี้เขาจะต้องมีเสียง high quality สิบห้า นาทีเป็นอย่างน้อย
อ่ะ
ใช้ได้เลย
นั่นแหละครับเพื่อนๆ ก็คือจะเอามาบอกกันว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีการ train เอ ไอ เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงแล้วนะครับ แต่ก็การที่มันจะปลอมตัวเป็นใครบางคนแล้วจะทำให้เหมือนเนี่ยอาจจะต้องใช้ไฟล์เสียงที่คือคุณอาจจะต้องคุยกับมันเป็นชั่วโมงอ่ะเออ
หรือเขาแค่อาจจะต้องการฟังเสียงคุณแล้วก็การพูดของคุณ
ใช่ อืมสำเนียง
ไว้หลอกคนอื่นใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้องและไอ้
ใช่
pattern ที่บอกว่าโทรศัพท์หายอันนี้เบอร์ใหม่ให้ลบเบอร์เก่าทิ้งเลยนะเนี่ยมันเหมือนเป็นการสั่งให้เราทำอะไรบางอย่างทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยต้องระวังไว้
ลองโทรเช็คเบอร์หลักเขาก่อนก็ได้ครับลองโทรกลับไปถามก่อนสักทีนึงว่า
อืม
ใช่ไหมแค่นั้นแหละ
อืมอืมถ้าเป็นไปได้นะทุกคนเตือนไว้ก่อนเลยอย่าคุยกับเบอร์แปลกหรือถ้าเรารู้มันเป็นมิจฉาชีพเนี่ยกดวางสายทิ้งไปเลย ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนี่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะผมผมขอแค่เจ็ดไลค์นะผมสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับโกงไหมครับบ๊ายบาย